ฮัลโหลสวัสดีครับผมและสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับย้อนสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะ วันนี้เราได้ของมาจากแบรนด์ Tsunami นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคีย์บอร์ดก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวคีย์บอร์ดจาก Tsunami กันนะครับ ในชื่อรุ่นนะครับที่มีชื่อว่านี่เลย เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard แบบ หกสิบเอ็ด คีย์หรือ หกสิบเอ็ด ปุ่มนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคหน้ากล่องกันเลย ด้านหน้ากล่องก็จะเขียนไว้ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นตัว Type C นะครับ พร้อมเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี ด้วยนั่นเอง Support นะผมนะทั้ง pc ทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็มือถือนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของสวิตช์นะผมนะตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard เป็นสวิตช์ของ Outemu เนาะ Layer Keyboard นะผมนะมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้นั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไฟครับผมนะสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด โหมดนะครับพร้อมการเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับนี่เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี แล้วก็ Plug and Play นะครับก็คือเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ด้านหลังกล่องนะครับก็จะเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็น เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro สวิตช์ตัวนี้เป็น Outemu แล้วก็ตัวนี้ครับผมนะสามารถกดได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครั้ง ก็ตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C เท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นแบบไร้สายนั่นเอง แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมด สาม สวิตช์ก็คือ Blue Red แล้วก็ Brown Switch นะครับซึ่งตัวที่รีวิวตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Red Switch นั่นเองนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สวิตช์เนาะโอเคเดี๋ยวเราไป unbox ข้างในดูกันนะผมนะว่าเจ้าตัว Tsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro มีอะไรไหมมั่งนะครับโอเคผม unbox เลยดีกว่านะครับโอเคไป โอเคครับผมพอแกะกล่องออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีส่วนของ Operation Manual นะครับ หรือ User Manual นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวของการกดคีย์ลัดต่างๆของคีย์บอร์ด ก็จะบอกชัดเจนเลยตรงนี้ กดเล่นกดพักกด scroll lock pause อะไรทั้งหลายก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เลย ก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ตรง Operation Manual หรือ User Manual เจ้าตัว Tsunami ตัวนี้ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของนี่เลยนะผมนะ ตัวนี้เป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ มันก็จะมาเป็นกล่องอย่างนี้ ก็ถ้าเปิดออกมานะครับ ก็จะมีส่วนของ นี่เลยนะครับ มีส่วนของสวิตช์มาให้ทดลองเปลี่ยนด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็ แถมทั้งที่ดึง keycap แล้วก็สวิตช์มาให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้นั่นเอง แล้วก็มีที่ดึง keycap ให้ด้วยอย่างละอัน แถมมาทั้งหมดอย่างละ สี่ ปุ่มนั่นเองนะครับ เอาไว้มาเปลี่ยนมาทดลองเล่นกันเนาะ ถ้าใครซื้อคีย์บอร์ดสีไหนไปมันก็จะแถมแบบแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ได้เป็น red switch มา เพราะฉะนั้นสวิตช์ที่เขามาให้ทดลองตรงนี้มันก็จะเป็น blue แล้วก็ brown นะครับ แต่ถ้ามันเป็น blue ก็จะเป็น red กับ brown นะครับ แต่ถ้า brown ก็จะเป็น red กับ blue อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แถมให้หมดอย่างละ สี่ สวิตช์เนาะ ก็ไปลองเปลี่ยนกันได้ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของสายเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งตัวนี้ชุบทองไม้ด้วย ก็ชุบทองไม้ทั้งหมดทั้งด้าน ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C ยาวประมาณเมตรกว่าๆสำหรับสายตัวนี้นะครับ เป็นสายยางเนาะ และต่อมานะครับก็เป็นส่วนของเจ้าตัว เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดของมันนะผมนะก็จะเป็นไซส์ หกสิบเอ็ด ปุ่ม หรือ หกสิบเอ็ด คีย์นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นออกสีแบบว่าเทาทั้ง body เลยนะครับ รวมไปถึงข้างหลังด้วยตรงนี้ ใครที่ชอบแบบว่าเออพื้นที่มันน้อยๆนะครับ อยากหาคีย์บอร์ดแบบว่าไซส์เท่านี้มินิมอลก็ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาตอบโจทย์อยู่นะครับนี่ทุกปุ่มนะครับมันก็จะมีคีย์ฟังก์ชันลัดต่างๆ ยัดมาให้แบบเหมือนคีย์บอร์ดปกติทั่วไปเลย ถ้าสังเกตดีๆใน keycap นะผมนะมันก็จะมีฟังก์ชันที่เสริมมาให้อยู่ก็ไม่ได้ตัดทิ้งแต่อย่างใดเนาะถ้าอยากจะใช้ก็กดฟังก์ชันนะครับแล้วก็กดคีย์ลัดอะไรต่างๆ ก็กดกันได้เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนคีย์บอร์ดปกติทั่วไป แต่เปลี่ยนมาเป็นแบบว่ากดฟังก์ชันแทนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดกรอบได้ด้วยนะครับครอบมาให้ตรงนี้ก็สามารถที่จะถอดออกได้ เป็นกรอบพลาสติกนะครับเผื่อใครชอบแบบว่าสวิตช์แบบลอยแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะถอดไอ้กรอบนี้ออกได้นะครับแต่ถ้าชอบแบบว่าเรียบง่ายไปเลยนะผมนะไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะผมนะก็ใส่เข้าไปตัวนี้เป็นแม่เหล็กด้วยเนาะก็จะประมาณนี้เลย มันก็จะจมสวยงามประมาณนี้เลย ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของสวิตช์นะซึ่งตัวนี้ก็เป็น Red Switch นะครับสิ่งที่ได้มานี่ ก็จะเป็น Red Switch ของ Outemu นะครับถ้าเสียงก็จะเสียงแบบว่า เบาๆนะครับ เป็นเสียงแบบว่าเป็นคีย์บอร์ดแบบสไตล์แบบทำงานเนาะตัวนี้เพราะว่าเสียงมันเบานะครับ ก็เอาไว้ไปใช้พวกตามออฟฟิศได้เลย ก็สามารถที่จะถอดสวิตช์ออกได้เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวถอดสวิตช์ออกให้ดูนี่นะฮะนี่ถ้าถอดสวิตช์แล้วก็ถอดออกมาได้เลย บอร์ดนะผมนะแบบสองแง่งเนาะถ้าใครมีปุ่มสวิตช์ของคีย์บอร์ดอื่นๆที่เป็น Mechanical นะครับก็เปลี่ยนได้เลย ถอดสวิตช์ออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ต้องอะไรมากมายเนาะเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนทั้งสวิตช์แล้วก็ keycap ได้หมดเลย ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับกดเข้าไปง่ายๆ แล้วก็เอา keycap มาใส่เหมือนเดิม ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้เป็น red switch นะผมนะเดี๋ยวกดให้ฟังเนาะเพราะว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ซึ่งเสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเลสก็เหมาะสำหรับการทำงานนะผมนะ หรือว่าหาคีย์บอร์ดแบบเงียบๆตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าเสียงตัวนี้มันเบามากๆ ด้านหลังตรงนี้นะก็จะมีที่ปรับระดับมาให้นะผมนะทั้งหมดหนึ่งระดับเนาะ ก็สามารถที่จะปรับระดับคีย์บอร์ดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ก็เอาสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็มาเสียบได้เลยตรงนี้ เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro ตัวนี้มีราคาที่ถูกกว่าเจ้าตัว เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max นะผมนะ ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่ออกมาเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีซอฟต์แวร์ driver มาให้ปรับด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มีที่ถอด keycap ถอดสวิตช์มาให้ครบครัน ก็แถมสวิตช์มาให้ลองเปลี่ยนมาลองเล่นกันได้ ก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคผมนะ เดี๋ยวเราไปเสียบไฟดูกันนะครับ ว่าไฟเจ้าตัวนี้จะหน้าตาเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน โอเคผมไปดูไฟกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไปโอเคครับผมพอเสียบไฟแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้ ก็เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี แบบ Full อาร์ จี บี เลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนไฟก็สามารถเปลี่ยนได้อย่างปกติเลยนะ มันก็จะมีรูปปรับไฟตรงนี้มาให้เยอะแยะนะผมนะ จะปรับความชัดของไฟนะผมนะ หรือว่าจะเปลี่ยนสีโหมดไฟ หรือว่าปรับความเร็วไฟก็ปรับได้อย่างปกติเลยนะ ก็แค่กด เอฟ เอ็น ค้างไว้แล้วก็กด เอฟเฟกต์ ตรงนี้ นี่ ก็เปลี่ยนให้ได้ทันทีเลยนะ ก็มีทั้งหมด สิบแปด โหมดโดยประมาณนะครับ ก็มาลองเล่นกันได้เนาะตรงนี้นี่ ชอบเอฟเฟกต์ไหนก็มาลองเล่นกันได้ มีให้เล่นเยอะนะผมนะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวัสดุตัวนี้นะครับ ก็เป็นวัสดุแบบว่าเป็นพลาสติกแข็งทั้งอันเลย ตรงกรอบตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะผมนะนี่ ระวังมันหักนิดนึง ซึ่งทั้งตัวตรงนี้ก็จะเป็นเป็น body แบบพลาสติกแข็งทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้อะไรก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ถ้าร่วงลงไปก็อาจที่จะแตกได้เนาะ เพราะมันเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันนิดนึงนะครับกับการใช้เจ้าตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ ก็ไม่ได้เป็นแบบเออโลหะหรืออลูมิเนียมอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์กันด้วยเนาะว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เจ้าตัว Tsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค อ่ะนะครับ ก็มาเข้าสู่หน้าตาโปรแกรมกันนะครับ ก็เดี๋ยวสอนตั้งแต่วิธีลงเลยนะครับ ถ้าโหลดไฟล์มาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่แตกไฟล์แล้วนะ ก็โอเค แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเจอไฟล์นี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็กด yes เนาะ ถ้ามันขึ้นหน้าต่าง เอ่อ แจ้งเตือนขึ้นมา มันจะอยู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็อยากลงเวอร์ชันไหนก็ลงได้นะ แต่เดี๋ยวเราจะลงเจ้าตัวเวอร์ชันภาษาไทยให้ดูละกัน แล้วก็เลือกครับผมนะว่าอยากจะลงตรงไหนขั้นตอนต่อไปกดได้เลยนะครับ มันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอจนมันเสร็จนั่นเอง โอเคครับผม นี่ก็คือเจ้าตัวหน้าตาโปรแกรมของ เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro นะของเจ้าตัว Tsunami นั่นเอง ก็เปิดมาก็ได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะตั้งครับผมนะ มาโคงมาโคหรือว่าปรับไฟอะไรต่างๆ ตรงนี้สามารถมาปรับกันได้เลยนะครับ ซึ่งมีประมาณ สิบแปด โหมดนะครับ หรือว่าจะ fix Light ก็ได้นะ ปรับ speed ปรับอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าอยากจะตั้งนะผมนะ นี่ตรงนี้ปรับไปทางซ้ายไปทางขวาก็มาติ๊กกันได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นสีเดียวก็ได้นะครับ นี่เป็นโทนสีเดียววิ่งไปเรื่อยๆ ก็สามารถที่จะตั้งได้นั่นเอง ก็สำหรับโหมดไฟก็ประมาณนี้เลยนะครับ หรือจะ fix light ตรงนี้ปรับได้อย่างไม่อั้นเลยตรงนี้นะครับ นี่มีโปรไฟล์มาให้เลือก สามารถที่จะเพิ่มได้ตรงนี้นะครับสำหรับโหมดไฟก็ประมาณนี้เลยสำหรับเมนู setting ของมันนะสำหรับ driver เนาะโหมดที่สองนะครับก็เป็นส่วนของการตั้งค่าปุ่มนะครับ วิธีการตั้งค่าปุ่มก็ง่ายๆเลยก็คือกด สักปุ่มหนึ่งนะครับพอกดปุ่มหนึ่งปุ๊บมันจะโชว์มาเลยว่าสามารถที่จะตั้งอะไรได้เยอะแยะเลยตรงนี้นะครับ สามารถที่จะตั้งแบบว่ามัลติมีเดียได้นะครับ ตั้งฟังก์ชัน macro key office อะไรก็มาตั้งกันได้ตรงนี้นะครับ กดตรงไหนก็ได้สักทีนึงนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ครบครันนะครับ แต่มีอยู่ปุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะตั้งได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวของ เอฟ เอ็น หรือฟังก์ชันนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเผลอไปตั้งทับไอ้ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้คีย์ลัดอะไรได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นปุ่มนี้เขาห้ามไว้นะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ใช้ปุ่มอื่นแทนนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนของ macro นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ add macro เข้าไปนะครับ หรือว่า เอ่อ record macro อะไรตรงนี้ก็เนี่ย record เข้าไปนะฮะนี่สามารถที่จะเรียกใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็ตั้งเป็นปุ่มอะไรก็สามารถใช้งาน macro ได้ทันทีนะ หรือจะลบ macro ทิ้งก็ทำได้ ลบโปรไฟล์ทิ้งประมาณนี้เลยสำหรับ macro ก็ถือว่าใช้งานง่ายอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆตรงนี้ สามารถเปิดเจ้าตัว Windows Lock ได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าตั้งค่าฟังก์ชันปุ่มตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับนะผมนะเจ้าตัวความเร็วนะหรือว่าเจ้าตัวเฮิร์ตของคีย์บอร์ดได้ตรงนี้มีทั้งหมดสี่ระดับก็มาปรับกันได้นะ อยากแบบว่าเสถียรมากๆก็ปรับไป หนึ่งพัน เฮิร์ตนะครับ ถ้าอยากว่าว่าตอบสนองกำลังดีก็สัก ห้าร้อย หรือไม่ก็ สองร้อยห้าสิบ หรือว่าชอบช้าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะ สามารถที่จะ Import นะผมนะ หรือว่าจะ Copy นะผมนะเจ้าตัวโปรไฟล์อะไรทั้งหลายก็สามารถที่จะ Copy ได้นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดเข้าหรืออะไรยังไงก็มาปรับกันได้ตรงโปรแกรมตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดเจ้าตัวโปรแกรมของ เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro ตัวนี้นะครับ โอเคผมนั่นก็คือซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro นะครับ ซึ่งก็เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าชอบไฟอะไรยังไงก็สามารถไปปรับกันได้ที่โปรแกรมนะครับ หรือว่าจะ macro คีย์บอร์ดหรืออะไรยังไงประมาณนี้ก็ไปเล่นกันได้ที่โปรแกรมของมันนะครับ ก็มีให้ปรับอะไรเยอะแยะ แถมมีภาษาไทยในโปรแกรมไหมด้วยก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดายขึ้นนั่นเอง ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ย้ำอีกหนึ่งทีครับผมนะ สามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็เปลี่ยน keycap ได้อย่างอิสระนะครับผมนะ หรือว่าจะ hot swap อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งก็เป็นคีย์บอร์ด hot swap ในราคาที่โคตรคุ้มนะครับ ราคาแบบว่าหลักร้อย นะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Tsunami ครับผมนะ เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro ตัวนี้นะครับ ก็เร็วๆนี้ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ส่วนลดค่าจัดส่งอีก แปด บาทนะครับผมนะขั้นต่ำ แปดสิบแปด บาทนี้นะก็คือต้อนรับวันที่ แปด นี้นั่นเองนะครับวันที่ แปด เดือน แปด ก็ แปดแปด นะครับก็เป็นเอ่อ summer sale ประจำเดือนนั่นเองนะครับถ้าติดตามนะผมนะร้านค้าของ Tsunami นะก็รับโค้ดเพิ่มไปอีก สามสิบห้า บาทด้วยนะครับใครที่หาคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะผมนะอยากได้ส่วนลดเพิ่มก็ไปติดตามได้ที่ร้านค้าของ Tsunami ได้เลยนะครับก็แจกส่วนลดด้วยแจกแบบว่าค่าจัดส่งอะไรก็ไปดูกันได้ที่ร้านค้าของ Tsunami นะผมนะทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นั่นเองนะครับสินค้าทุกอย่างลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้นะก็อยู่ในโปรโมชั่นด้วยนะผมนะซึ่งราคาเต็มอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเอง บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยเพราะว่าเขาจะลดราคาจาก แปดร้อยสี่สิบเก้า เหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่บอกเลยว่าถูกมากๆแน่นอน หมดโปรไปแล้วอยากไปซื้อเองนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้านค้าของ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับหรือว่า Facebook Fanpage ของ Tsunami Thailand นั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัว เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro นะครับก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดในราคาไม่ถึงพันนะครับแต่ใส่ออปชั่นมาแบบว่าครบครันมากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ทั้งเป็นแบบ หกสิบเอ็ด คีย์นะครับสามารถ hot swap ได้เปลี่ยน keycap ได้เปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับเป็นแบบ Mechanical Keyboard ประมาณนี้เลยสำหรับความคุ้มค่าคุ้มราคาของมันสำหรับเจ้าตัว Tsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro โอเคครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อตอนนี้ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าอยากจะติดตามโปรโมชั่นพิเศษของวันที่ แปด นี้นะครับ แปด สิงหานี้ก็กดใต้ล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามอะไรต่างๆ หรือว่าอยากติดตามสินค้าต่างๆของ Tsunami นะผมนะก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage ของ Tsunami Thailand นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บโค้ดโปรโมชั่นวันที่ แปด นี้ด้วยนะครับเขาก็จะมีแจก voucher แจกอะไรมากมายก็ไปกดเอากันได้โอเคผมนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Tsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pro นะครับเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม